เปลี่ยนเหรอคะที่ทำให้มาเป็นท่านทุกวันนี้
จุดเปลี่ยนก็คือ ผมจากใจผมเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ก้าวร้าวคนทุกครั้งที่มีเหตุเนี่ยคือคนมา
อืม
มารังแก
ซ้อม
มาฆ่าเรา
มารังแก
ผมมารังแกผมมาเตะมาทำแต่ผมสวนด้วยความรุนแรงกว่า
คือ คืออาจจะ อืมอาจจะบอ
อ่
นะ
กว่าอาไม่ได้เลวโดยสันดานใช่ไหม
า
นี่บอกหรือด่า
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอส
มัน มันไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะ
เดี๋ยวนะ
ถาม
นี่
ไม่ใช่ว่า
ได้ไหม
บอกหรือว่า
เลวโดยสันดานนะ
คุณอาไม่ได้ว่าคุณอานะแค่ถาม
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าลูกไม่เป็นไรก็คิดดูว่าพ่อแม่ผมไม่ให้ใช้นามสกุล
อ๋อ
อ่าก็คงเป็นเกเรแหละ
นะ แต่ถามว่าชะตาชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะเราตั้งใจ
อืม
อืม
นะครับผมเนี่ยฝังใจกับคนร้ายที่มาฆ่าตาผม
อ๋อ
อ่า
อามี
ผมก็ มุมานะพยายามว่ากูจะต้องเป็นตำรวจเพื่อจะไปฆ่าไอ้พวกหานี้มั่ง
อ่าเขามีจุด
อ่า
ก็เลย
ด่างในดวงใจ
อ่ามีจุดนะครับ
อยากจะ อยากจะกำจัดคนไม่ดีให้ออกไปจากสังคมให้หมด
คือถ้าไม่ได้เป็นตำรวจกูก็เป็นโจรแน่นอน
อ่
อ่า
เพราะต้องไปไล่ฆ่าไอ้พวกนี้
า ถูกต้อง
เออ
ใช่ไหมฮะผมก็เป็นมือปืนเป็นคนร้าย
อ่า